สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์ต้นดอกเข็มนะคะ อันนี้จะเป็นดอกเข็มของเรานะคะ ที่เราปลูกไว้แล้วก็เป็นต้นที่เรานำมาปักชำแล้วก็มาลงดินแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นดอกเข็มใหญ่ค่ะ แล้วก็เข็มเล็กนะคะ สามารถทำเหมือนกันได้เลยนะคะ ให้เลือกต้นเข็มที่มีกิ่งก้านแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แบบนี้นะคะ มีกิ่งก้านแล้วก็ยื่นออกไปหลายๆกิ่งแบบนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อปักชำไปแล้วกิ่งของเขาจะรอดนะคะ แต่ถ้าเป็นกิ่งแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นกิ่งเดียวแบบนี้นะคะ อาจจะมีการเหี่ยวแห้งหรือว่าตายก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาตัดไปเลยค่ะ เราเลือกกิ่งนี้นะคะ ตัดประมาณนี้นะคะ เด็ดใบช่วงล่างออกนะคะ ไปแค่นี้ก็พอค่ะ นี่นะคะ เป็นกิ่งแบบนี้นะคะ ตัดใต้ข้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ดินที่เราใช้นะคะ เพื่อนๆให้เป็นดินเก่ารดน้ำทิ้งไว้สัก สามถึงสี่ อาทิตย์นะคะ ดินของเขาจะมีความชื้น เดี๋ยวเราปักชำลงไปได้เลยค่ะ ปักชำลงไปแบบนี้เลยนะคะ เอาไปวางไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็ หนึ่งอาทิตย์ค่อยรดน้ำทีพอชุ่มนะคะ อย่าให้แฉะจนเกินไปค่ะ